หมอช้างเผยราศีสุดปังส่งท้ายปี64การเงินรุ่งมากเตือน2ราศีต้องระวังหมอช้างทศพรศิตุลาเปิดดวง12ราศีราศีรุ่งสุดโค้งสุดท้ายปี64อันดับ1คือราศีกุมดีหมดทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเด่นมากอยากจะเริ่มจะทำอะไรเป็นช่วงการเดินหน้าต่อและการเงินปังมากอันดับ2ราศีสิงห์ดวงดีมากกับอะไรที่เป็นคู่คู่กันเช่นคู่ครองความรักหุ้นส่วนราศีฟ้าเปิดชีวิตราบรื่นมากขึ้นอันดับ3ราศีเมษโค้งสุดท้ายของปีมีดวงดาวโชคลาภเข้ามาใครรอลุ้นการลงทุนที่มีความเสี่ยงทั้งหลายมีผู้ใหญ่เจ้านาย support การงานมากขึ้นอีกราศีที่รุ่งมากช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้คือราศีตุลการเงินดีเด่นเรื่องการเงินมากมั่งคั่งมั่นคงเรื่องการเงินที่ดียิ่งยาวถึงสิ้นปีเลยเรื่องการเงินสบายใจหายห่วงราศีดวงกลางๆส่งท้ายปี64ราศีมังกรโค้งสุดท้ายปีภาระความวุ่นวายน้อยลงชีวิตสบายๆมากขึ้นใน12ราศีใน12ราศีมังกรทำงานหนักที่สุดราศีความทรหดอดทนต้องใช้แรงต้องลุยไม่ค่อยมีวันพักเท่าไหร่ราศีเมถุนงานยุ่งมากเพราะความก้าวหน้าของงานเข้ามาใครอยากมีลูกเรียนต่อเลื่อนตำแหน่งการทำงานช่วงโค้งสุดท้ายปีนี้เป็นจังหวะที่ดีเตรียมตัวไว้ให้ดีราศีธนูเด่นเรื่องการเจรจาติดต่อสื่อสารพบผู้คนเซลล์การขายแต่ดวงการเงินแผ่วลงไปหน่อยงานมีโอกาสได้คุยแต่ยังไม่ได้ตั้งอาจจะรอปีหน้าหรืออะไรดังนั้นทำไปก่อนเรื่องผลตอบแทนใจเย็นๆถึงเวลาเดี๋ยวมันจะเข้ามาเองเน้นงานขายราศีกันไม่มีดวงร้ายๆอะไรเข้ามาเลยแต่เหมือนชีวิตจะเจอเส้นทางใหม่อาจจะต้องไปทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดอย่าไปกลัวกับสิ่งใหม่ๆออกมาจากคอมฟอร์ตโซนราศีพิจิกก่อนหน้านี้พระราหูเข้าแต่ช่วงโค้งสุดท้ายปีความแรงของพระราหูกำลังจะหมดลงทำให้งานคึกคักมากมีโอกาสเรื่องงานเงินก็ดีขึ้นเพียงแต่ตอนมีราหูเข้าดวงเหมือนเป็นทุกขลาภมาพร้อมปัญหาราศีพฤษภเจ้าภาพพระราหูคู่กับราศีพิจิกโค้งสุดท้ายปีดาวเบาลงมีข่าวดีความมั่นคงเรื่องการงานปีหน้าจะมั่นคงเตือนปรากฏการณ์ส่งท้ายปี 19 พฤศจิกายน 64 ปรากฏการณ์จันทรุปราคาหรือราหูอมจันทร์ดังนั้น2ราศีพฤษภและพิจิกช่วง 2-3 วันช่วงนั้นต้องระวังหน่อยส่วน2ราศีที่ต้องระวังส่งท้ายปี64ราศีกรกฎอยู่ในกลุ่มนี้เพราะไม่มีดวงดาวตัวช่วยเข้ามาและมีดวงดาวที่ถูกโกงเกิดขึ้นอาจจะถูกโกงถูกหักหลังโกงมีหลายแบบโกงเรื่องเงินโกงความรู้สึกเชื่อใจใครสุดท้ายเขาเป็นอีกคนนึงก็ต้องระมัดระวังหน่อยราศีมีนต้องเตือนกลุ่มนี้ไม่มีดวงดาวตัวช่วยราศีมีนเหมือนอยู่คนเดียวอาจจะมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากแต่บอกข่าวร้ายถ้าปีหน้าราศีมีนจะมาติด1ใน3เลยใจเย็นๆไม่ได้แย่ตลอดแค่2เดือนนี้ปีหน้าจะเป็นโอกาสและมีข่าวดีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ